สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพฤษภทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในเดือนเมษายนปี 67 ค่ะ เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ใบที่ 1 ด้านการงาน ด้านการงานนะคะ ที่ว่างงานอาจจะรอไปสักระยะที่จะโปรโมทที่คิดจะขยับขยายธุรกิจมีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากการทำงานนะคะ งานที่อยู่ที่เก่าเพิ่มความขยัน เพิ่มความพยายามเข้าไปนะ มีคนจับจ้องคุณอยู่ สิ่งที่ทำมาไม่เสียเปล่านะคะ การเงินค่ะ ที่สอง ด้านการเงินช่วงนี้ ยังไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนเล่นแชร์ แต่ไม่ได้แปลว่าจะเสียเงินนะ แต่ยังไม่ควร มันมีเกณฑ์ที่เหน็ดเหนื่อย มีความเสี่ยงสูงนะคะ ช่วงนี้อย่าใจง่าย อย่าเพิ่งเชื่อคนง่าย เงินมีเก็บไว้ก่อนนะคะ ให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อนก็ได้ ถ้าอยากจะลองเสี่ยงแบบลงทุนเล่นแชร์ ให้เล่นน้อยๆ แต่ไม่ควรเยอะนะคะ ด้านความรักค่ะ ด้านความรักช่วงนี้กับคนในครอบครัวบุตรบริวารเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจพูดอะไรไปเขาก็ไม่ค่อยฟัง เจอคนดื้อรั้นนะคะ ที่มีแฟนคนรัก คนโสดรอไปก่อนนิดนึงนะคะ คนที่มีแฟนอายุน้อยกว่าก็ปวดหัวนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยเข้าใจนะ อาจจะด้วยวัยด้วยนะคะ สุขภาพค่ะ ด้านสุขภาพช่วงนี้ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แต่จะรู้สึกว่าจะชอบความสวยความงาม ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้แต่งตัวสวย ได้ไปเจอแฟชั่นนะคะ ได้เจอสิ่งที่ชอบ ชาวราศีพฤษภเดือนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ การเงินก็อย่าเพิ่งร่วมหุ้นลงทุน การงานอยู่กับที่ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลาออกให้อดทนไปก่อนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ปวดหัว บุตรบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าแค่นั้นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ สวัสดีค่ะ